ครับก็สวัสดี คอหวยทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีสูตรที่ผมไม่เคยปล่อยเลยนะครับ สูตรนี้ ผมชอบมากนะครับ ติดตามเอามาตลอดเลยนะครับ ผมเอามาคำนวณไม่เคยทิ้งนะครับ ถึงจะหลุดมั่งนะครับ นี่เขามายาวนะครับเขาจะหลุดบางทีเขาหยุดหลุด ที่หนึ่ง พอที่งวดที่สองมาเขาก็เข้านะครับ ผมก็เลยเอามา จับหลักของผมนะครับ แต่ว่ามันไม่ประจำหลักนะครับ คือสูตรล่างสูตรนี้นะครับ มันก็ส่วนมากมันจะมาบนนะครับ ไม่ใช่นะครับ ส่วนมากมันจะมาหลักสิบนะครับโอ้ยพูดผิดอีกแล้ว ครับผมก่อนอื่นก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรเป็นแค่คำนวณนะครับ ผมไม่ได้ให้ท่านได้งมงายในสิ่งนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบผู้ที่ชอบนะครับ ไปซื้อพอเป็นแนวทางไปซื้อลอตเตอรี่สนับสนุนรัฐบาลนะครับ ผมไม่ได้สนับสนุน ในสิ่งผิดกฎหมายนะครับผม นี่ครับสูตรที่ทำนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมไม่ได้ เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับเนี่ยนะครับผม ก็วางสูตรตั้งแต่ นี่ลัดคิวนะครับ เพราะว่ามันจะหลุดทีหนึ่งนะครับหลุด แล้วผมก็เอาเริ่มจากนี้ เขาก็เข้านะครับพอหลุดแล้วก็เข้า ทีนี้เข้ายาวเลยนะครับนี่เห็นไหมเนี่ย นี่ครับ นี่ครับหลักหมื่น หลักหน่วย หน่วยบนนะครับ แล้วก็ ร้อยหน้า ครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็10หลังครั้งที่หนึ่งนะครับสองครั้งนะครับ แล้วก็10หลังครั้งที่สองนะครับแล้วก็บวก2คงที่นะครับ นี่ครับ ก็บวกกันก็ได้5นะครับ แล้วก็บวก4คงที่นะครับ บวก4คงที่เนี่ยได้9นะครับ นี่ครับ ออกอะไรนะออก57นะครับ ผมก็จะไล่มาเรื่อยๆนะครับท่านก็ดูนะครับ ได้8ได้2ก็ได้นี่เข้า2ตัวนะครับ เมื่อต่อมาได้8กับ2นะครับ ได้8นะครับเป็นหลัก10นะครับนี่หลัก10นะครับนี่ดูนะครับส่วนมากก็อันนี้นะครับมาหลักหน่วยด้วยนะครับ นี่ครับ ได้3กับ7นะครับก็ได้3นะครับ นี่เขาก็มาเรื่อยๆนะครับนี่เห็นไหมเนี่ย นี่ได้9นะครับออก92นะครับ ได้ นี่ได้3กับ7นะครับก็ได้3นะครับเป็นหลัก10นะครับนี่ยาวเลยนะครับ อันนี้ได้1กับ5นะครับ ก็หลัก10อีกนะครับ ได้6กับ0นะครับ ก็ได้0นะครับ ได้0เป็นหลัก10นะครับ นี่ได้3กับ7นะครับ นี่เขามาหลักหน่วยนะครับ ที่เนี่ย3มาออก03นะครับ ต่อมาก็ได้7กับ1นะครับนี่กลับมาอีกแล้วนะครับ เป็นหลัก10นะครับ นี่ครับ ก็ได้นี่นะครับ นี่กลับมาเป็น10นะครับ ต่อมาได้5กับ9ก็ได้5ออก58นะครับ ก็ได้5เป็นหลัก10ต่อมาก็ได้0กับ4นะครับ ออก09นะครับ ได้10อีกแล้ว ต่อมาก็ได้6กับ0นะครับ ที่ก็หลัก10กับหลักหน่วยนะครับ เข้า2ตัวนะครับ ที่เขาก็มา2ตัวนะครับงวดที่แล้วนี่ครับนี่เห็นไหมแหละที่ผมเด่นงวดวันที่1นะครับ วันพุธที่ผมชอบ8นะครับ แต่ว่าหลัก10มันไม่หลุดนะครับ มันหลุดหลัก10อีกหน่วยนะครับ หลัก10อีกตัวนะครับหลัก10อีกตัวมันเป็น0ใช่ไหมครับ มันชน แต่นี้เขาก็ชนเยอะไง ผมก็เลยเอามาเป็นหลักหน่วยนะครับงวดที่แล้วนะครับมาเป็นหลักหน่วย ผมก็เด่นเป็นเด่น8นี่ใช่ไหมครับ เขาก็ออก02นะครับ ก็หลุดนะครับ นี่หลุดแล้วนะครับ มันก็น่าสบายใจนะครับ เพราะว่ามันมายาวนะครับเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เนี่ยเริ่มต้นงวดนี้มาเห็นไหมครับ กี่งวดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะครับ ได้13งวดนะครับ งวดที่14นี่หลุดนะครับ นี่งวดต่อไปนะครับ งวดวันที่ 16/6/65 นะครับ เนี่ยมันชนกับหวยที่คลิปที่ผมลงไปแล้วนะครับ ที่ผมได้หลัก7เป็นหลัก10นะครับนี่ครับ มันก็ตรงเป๊ะเลยนะครับ มาคิดคำนวณมันตรงหลายสูตรนะครับ ได้7กับ1นี่ครับ สูตรนี้ก็อันนี้ก็ยาวนะครับนี่ที่2สูตรนะครับนี่ครับสูตรนี่ครับ3ตัวหน้า3ตัวหลังนะครับนี่บวกกันนะครับแล้วสูตรล่างนี้ก็หลุดมากนะครับ หลุดบ่อยนะครับ ตัวล่างนี้หลุดบ่อย แต่ว่าเขาจะไปเข้าบนนะครับ ส่วนมากเขาจะเข้าบนสับไปสับมานะครับ สูตรตัวเนี้ยนี่ครับ แต่บนนี้มาเขาก็มายาวเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ผมก็เริ่มจากสูตรนี้เพราะว่าเขาก็หลุดนะครับ ผมก็เริ่มจากตรงนี้มา ก็มานะครับนี่ ที่เขาก็มา เนี่ย มา2ตัวเลยนะครับเพราะว่ารวมกับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็ อันนี้ก็ยาวเหมือนกันนะครับก็มีหลุดมั่งนะครับก็เขาจะไปประมาณสัก 5-6 งวดหรือ 7-8 งวดนี่แหละครับเขาก็หลุดทีหนึ่ง ผมก็เอามา จับหลักของผมนะครับเอามา ลง ถึงไม่ลงผมก็จับของผมนี่แหละครับเอามาคิดบางทีผมก็ไม่ได้เอามาลงนะครับ นี่ผมก็ให้มาให้ท่านดูนะครับ นี่ครับมันน่าสนใจนะครับ เนี่ย นี่สถิติที่เขาออกนะครับ นี่เข้ามาตัวนะครับ นี่มา2ตัวนะครับมา02นะครับนี่ได้802นะครับ0ไอ้ที่นี่มันผมหลัก10ได้7นะครับ หลักหน่วยได้9นะครับ เนี่ยมันจะเหมือนอย่างนี้ไหมครับเนี่ยผมก็เลยจับเพราะว่ามันตรงกับสูตรที่ผมเคยลงไปแล้วนะครับเนี่ย สูตร นี่ครับ นี่ไงครับที่ผมเคยลงไปให้แล้วที่มันออกนี่นะครับ เนี่ยนี่หลัก10นี่หลักหน่วยนะครับ ผมลงไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับ ได้7กับ9นั่นก็เลยเด่นผมก็เลยเด่นตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับ มันน่ามองนะครับ นี่ครับได้7กับ1สูตรนี้ก็ เห็นไหมล่ะครับ เนี่ย ได้9แต่สูตรนี้มันมักจะหลุดนะครับ นี่ครับสูตรนี้สูตรล่างนะครับตัวล่างเนี่ย แต่ตัวนี้เขาก็มาได้ผมก็ได้9ไงได้9ได้เด่นตัวนี้ก็7กับ9นะครับนี่เห็นไหม ผมก็เลยเอามารวมกันเลยจับหลายๆสูตรมารวมกันนะครับก็เลยชอบ79นะครับ ผมซื้อลอตเตอรี่ไว้3คู่นะครับที่แรกว่าจะ เอา5คู่นะครับ5ใบนะครับ ก็ไปจับยังไงมาได้78นะครับมันก็ไม่แน่อะไรก็ไม่แน่นะครับเพราะว่ามันมีสูตรหนึ่งมันมี8ด้วยนะครับ มันมีหลักหน่วยหลัก8ด้วยมันมี1มี0มี2มี8นะครับ นี่มันไม่เข้าเขานะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ มันเยอะสูตรเยอะเลยนะครับนี่ ผมทำไว้ถ้าเอามา นี่ครับนี่เห็นไหม เนี่ย มันตรงกับสูตรนี้นะครับนี่ ไม่ใช่สูตรเดียวกันนะครับแต่ว่ามันมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยมันมาศูนย์กี่ตัวนี่ มาหนึ่งนี่เห็นไหมเนี่ยตรงกันเลยตรงนี้ คนละสูตรนะครับ นี่ครับ นี่อันนี้ตัวนี้มายาวนะครับ ตัวนี้ผมชอบมากเลยครับสูตรนี้เนี่ยรวมสูตรนี้นะผมชอบมากเลยนะครับ เนี่ย แต่ว่า งวดต่อไปวันที่16นี้มันจะหลุดไหม ผมไม่และการันตีว่ามันจะมานะครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับก็ท่านก็ดูนะครับดูไปเป็นตัวอย่างนะครับ สำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับดูแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับพอเสี่ยงโชคใบสองใบพอได้ลุ้นนะครับ สิ่งกฎหมายก็ท่านก็อย่าไปเล่นมันละเลิกนะครับ ครับก็คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับ สวัสดีครับ